นี่นะครับสำหรับคนที่มาทางด่วนนะครับ วิ่งไปก็จะเจอไปวัชรพลมีนบุรี นะครับก็จะเห็นป้ายวัชรพลนะครับข้างหน้าเขียวๆ แล้วก็ไปตามทาง สำหรับคนที่มารถตู้จากอนุสาวรีย์ชัยนะครับพอพ้นโค้งตรงนี้ พอลงจากโค้งมานะครับ คุณก็จะเจอวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ครับบอกรถตู้เขาตั้งแต่ขึ้นสะพานนะครับว่าจอดปากซอยวัชรพลคุณจะเจอวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับ ส่วนสำหรับคนขับรถมาก็ถ้าตรงไปเราจะไปรามอินทรากม.8นะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเป็นการเข้าซอยวัชรพล นะครับ จะเป็นโค้งนะครับ ตรงนี้ จะลอดใต้ทางด่วน แล้วคุณก็จะเจอโลตัสอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ แล้วก็จะเจอเสถียรธรรมสถาน อยู่ด้านซ้ายนะครับเสถียรธรรมสถาน ตรงไปครับ สุดทางจะเป็นทีวีไดเรกนะครับถนนวัชรพลมันจะเลี้ยวขวานะครับ นี่ครับทีวีไดเรกแต่ ของเราให้เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับ จะเจอ ป้ายหมู่บ้านชัยพฤกษ์นะครับ ตรงนี้แลกบัตรด้วยนะครับ ถ้ารถมา ครับ ตรงมาครับ เข้าไปในหมู่บ้าน สั่นนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะมีถนนตัดนะครับ มีป้อมยามหนึ่ง รถเยอะนิดนึง โอเค ตรงไป ครับ ถึงแล้วครับ ซอย 20 ของหมู่บ้านครับ ให้เลี้ยวขวา เข้ามานะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ บ้านเลขที่ 5/47 thaiebayclub ครับผม